เดี๋ยวไปเตรียมของก่อนขึ้นเกาะแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวไปเตรียมอาหารอะไรให้พร้อมก่อนแล้วกัน โอเค มีนี่ขายอยู่ให้เต็มตัวไปแล้ว โอเค เต็มละนี่ละขึ้นเกาะต้องเตรียมตัวให้พร้อม ผมจะขึ้นแบบไปยาวๆเลยนะ เมื่อคืนผมลองไปฟาร์มดูแล้ว2 ชั่วโมงนะได้ประมาณ100,000อะครับทุกคน เฮ้ย เวลา stream มันดูกระตุกยังไงก็ไม่รู้ว่ะ ปกติก็กากอยู่แล้ว <laughs> ยิ่งเอามา stream อีก คิดอะไรของกูเนี่ย เฮ้ย ปังเข้าไป เรียบร้อย นี่ไง ออกจากเมืองค่อยลื่นหน่อย เริ่มแรกอีกแล้ว ควันดำแล้วด้วย ขับรถโคตรดี อะไรครับเนี่ย เรียบร้อยพัง <laughs> ขับรถอะไรวะ จะถึงแล้วครับทุกคน เก็บรถก่อน ปะผมได้ทำการซื้อเจ็ตสกีไว้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ซื้อแล้วไม่ใช่ กูจะเบิกอันนี้หรือเปล่า นี่แหละ ปะลุย
2,000 years later.
ผมจะไม่ใช้ปืนนะทุกคน ผมจะใช้แค่มีดอย่างเดียว เพราะว่าถ้าผมใช้ปืนเนี่ย เวลามันมีสัตว์อยู่ใกล้ใช่ไหมมันก็จะวิ่งหนีหมดเลย ผมก็จะใช้มีดบูทเอาอย่างเดียวนะ นี่มีด500 บาท นี่ปืน 2,000 นะครับ จะใช้แค่มีดอย่างเดียว เดี๋ยวไปซื้อรถก่อน เสียงรถมันไม่ค่อยดีนะคะนี่ เฮ้ยเลือดเหลือ70ว่ะ อู้ผมน่าจะซื้อไอ้นี่มาด้วยว่ะ น่าจะซื้อยาปั๊มมาด้วยอ่ะ เผื่อแบบกันตายอะไรแบบเนี้ย โอ้โห จบแล้วครับทุกคนลืมซื้อยาปั๊มมา พยายามอย่าตายแล้วกัน เผื่อแบบผมขับรถชนอะไรงี้ไงเลือดมันลด โอ้ยพลาดพลาด นี่ไงเจอละ ที่จริงไม่ต้องบูทก็ได้นะ ที่จริงกดคลิกขวาตีเอาก็ได้นะ ถ้ากดคลิกขวาตีแล้วมันจะเป็นการแบบกระทืบอะแล้วมันก็ต้องแบบแทงซ้ำอีกทีหนึ่งอะผมคิดว่ามันช้านะ ผมก็เลยแบบทำการบูทเอา มันก็แบบแทงทีเดียวจบๆไปเลย แล้วกวางครับผม กวางเราก็ไม่ต้องบูทนะ นี่เราเดินมาคลิกขวาแล้วก็แทงได้เลย เพราะว่าตัวมันสูง แล้วก็ข้างหน้าครับ มีอยู่อีกตัวหนึ่ง บูท เอ้า บูท รีบกดเกิน โอ้โห ไม่ทัน ช่างแม่งเหอะ นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว น่ะ เอ้า ไม่ติดวะ โดนอยู่นะ แทงเข้าไป ไปไหน ไม่ตีวัวนะ วัวผมว่ามันขายไม่ได้ดีว่ะ ยังมีหนังวัวอยู่วะเนี่ย ในตัวผมมีหนังวัวอยู่20 อันนะ ผมไม่รู้ว่ามันต้องเอาไปทำอะไรอ่ะ ฝึกวัวกับวัวนี่แหละ เอ้า <laughs> ไม่โดน ลุกขึ้นทำไม ลุกขึ้นทำไม เสียบคอ กูจะติดเหลืองไหมเนี่ย ฆ่าสัตว์มันเป็นเกมนะครับ เอาหมูดีกว่า หมูกับกวาง แล้วก็เสือดาว เอ้ย เสือดาว โอเค ต้ม อุ๊ย นี่ไง อย่างที่ผมพูดครับ ไม่น่ารีบเลย ดีนะเลือดลดแค่3เอง เฮ้ยอย่าวิ่งดิยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะเอ้าโถไอหมูบ้าฟาร์มยาวๆครับ สวัสดีเจ้าวัวต้องขับรถระวังหน่อยละอุ้ยอะไรอ่ะเอ้า เอ้า พระเจ้าว่างปะเนี่ยพระเจ้าทำอะไรวะ มันอยู่ๆก็เช้าเฮ้ย กวางนะกวางมันได้ราคาดีผมจะเอากวางก่อนแล้วกัน กวางราคาแพงกว่าหมูประมาณ100แหละมั้งประมาณนั้นแหละ อ๋อ เฮ้ย ทำไมมองไปทางนั้นมันรู้สึกแหลกๆปะมันมีอะไรวะตรงนั้นอ่ะพอมองกลับหลังแล้วมันลื่น What the fuck เนี่ยมองไปทางนู้นแล้วมันแหลกมันมีอะไรวะ มองไปทางนู้นแหลกจริงวะ มันเกิดอะไรขึ้นวะอุ้ย1 2 3 4 5ตัวขอแทงก่อนแล้วกัน ชึบ เฮ้ยไอ้ โอเค ฝึกบูทไป ตัวนู้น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 อย่าให้พลาดสักตัวหิวตัง หมุนโชว์ไปทีขึ้นสเก็ตฮะ โอ้โหเหลือ56แล้วจาก70กว่ามาแป๊บเดียวจะตายแล้วเนี่ยเห็นไหมทุกคนไม่ได้เอายาปั๊มมาก็งี้แหละเอาตัวไหนก่อนเอาตัวนู้นก่อนดีกว่านี่ผมฆ่ามันตัวแรกเดี๋ยวมันหายก่อน โอ้ย3ตัวอิ่มๆมันจะไม่หายก่อนใช่ไหม ไปครับ อู้ยังเยอะ กูแทงก่อนแล้วมันเยอะจัดไอ้เหี้ยตรงนี้มันเยอะจังวะ มันเยอะจังวะรวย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  <laughs> บูทติดรัวๆครับผมกำลังหัดบูทเล่นอยู่นะ บางทีมันอาจจะมืดบ้างก็ <laughs> เข้าใจแล้วโคตรเยอะอ่ะเอาอีกแล้วมองไปทางนู้นแหละอีกแล้ว ต้องก้มเอ้าวันนี้เจ้าหมู ตัวนี้ก่อนแล้วกันโอ้โคตรชิวว่าไม่เจอกวางเลยเจอแต่หมูอ่ะ เอาหายโถ่เอ้ยโลภมากเกินอ่ะหายไปตัวนึงช่างมันครับ เฮ้ยไม่โดนโอ้โหชิบหายละ ชิบหายละโอ้โห ไม่เอ้ย ไปทางอื่นบ้างดีกว่ามันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเกิดแล้วว่ะทางนี้เฮ้ยเสือสวยเจอเสือโอ้โหนี่ต้องระวังนะตัวนี้มันสามารถกัดเราตายได้เลยนะ มันกัดทีเดียวเราตายอ่ะ แต่ตัวนี้มันบูทไม่ได้ด้วยครับตัวมันเล็กตัวมันเล็กมันบูทไม่ได้นะต้องแบบตีธรรมดาเสือนี่เป็นราคาขายดีที่สุดแล้วเนี่ยกับกวางนะครับแล้วก็หมูเรียงลำดับกันมาเลยเฮ้ยสวัสดีเจ้ากวาง ทุบนี่ หมูน้อย เอ้าลืมบูท <laughs> ลืมว่ามันต้องบูทแท็กลงสิเราจะไม่บูทก็ได้นะแต่ผมว่าแบบนี้มันเสียเวลา เจอมันเจอทีละตัวไม่ชอบเลยอยากเจอแบบทีเดียวเป็นฝูงอ่ะเฮ้ย โคตรเท่เลยตอนบูทแล้วมันหมุนอ่ะ เชียร์แล้วตรงเนินด้วย แทงก่อนเพื่อนแทงแทงอย่าให้มันลุกถ้ามันลุกได้เราตายแน่เสือเนี่ยต้องระวังดีๆนะครับกัดเราทีเดียวตายอ่ะอุ้ย3ตัวแถวนี้4ตัวตรงนู้นโอ้โหมึงตกตายนะเพื่อนหมูเพื่อนหมู ใจเย็น ช่วยชีวิต <laughs> นี่เรียกว่าช่วยชีวิตวะเนี่ยเฮ้ยกวางเอากวางดีกว่า เฮ้ยระวังระวังตกรถ ดูดิรถโคตรบางอ่ะทุกคนแป๊บเดียวมันจะครึ่งหลอดแล้วรถเนี่ยแทงเข้าไปอ้าวเราชนตายแล้วนี่หว่าสวัสดีเจ้าหมูมันอยู่เนินผมไม่รู้ว่าจะบูทติดหรือเปล่าเอ้าสวย เฮ้ย เอ้ย สวยโดนอยู่ แทง เออ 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 เออเออกว่ามันจะแทงลงนี่แหละ เออ <laughs> นึกว่าจะไม่โดนซะแล้ว บูททำไมบูทไม่ติดฮะ เออ มันเป็นเนินว่ะยังไม่กล้าแทงมันเดี๋ยวมันขึ้นมา เดี๋ยวโดนเดี๋ยวมันลุกได้โดนขย้ำอีก แทงเพื่อนแทงลงแทงลงดิ แทงลงแบบนี้ไง ไหนอ่านดิดิเนี่ยปะภาพอากาศอย่าเพิ่งเข้ากันนะครับแอดมิน test ระบบอยู่ของหายไม่รับผิดชอบนะครับชิบหายแล้วกูออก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  เขา test ระบบกันอยู่เหรอนึกว่าเล่นได้แล้วเนื้อสัตว์ราคาต่ำสุดอยู่ที่260ผมเอาราคาต่ำสุดไปคิดแล้วกันเนาะกับเนื้อกวาง300อ่ะแล้ว300ได้ประมาณเกือบหมื่นอ่ะคนอยู่23คน ออกก่อนแล้วกัน โอเค
2,000 years later.
ต้องซื้อรถใหม่เลยเสียตั้ง 2,000 เนี่ยหรือพันเดียวพันเดียว ขอบคุณ donate ด้วยนะครับ1 บาทจากคุณ
ดีครับพี่ปรับภาพอะไรครับ
อ่านมาเลยวะ ที่ปรับภาพอะไรครับภาพกากสุดเลยครับน้องอีวิวหรือเปล่าอันชื่อไม่ถูก เฮ้ยทำไมมองไปทางนั้นมันแหลกๆวะ มันเป็นไรอ่ะเนี่ยพอมองไปทางนี้ปุ๊บลื่นเห็นปะทุกคนลื่นแต่พอมองไปทางนู้นปุ๊บเนี่ย มันเป็นอะไรของมันอ่ะสวัสดีเจ้าหมู เออกวางก่อนเอากวางก่อนกวางมันได้ราคาดี เสียบตูดเข้าไป เฮ้ย ชิบหายละช่างแม่งเถอะ ขอบคุณ donate ด้วยนะครับผม1 บาทจากคุณคิม
อยากเล่นด้วยสอบไวริสไหมแอดแอน
สอบ whitelist ไหมอ๋อไม่ต้องสอบเพราะผมไปกรอก whitelist แล้วก็รอครับไม่ต้องสอบนะประเทศนี้ดีไม่รู้จะแดกหรือเปล่าเพราะว่ารถ mod ประเทศนี้มันเยอะมันเป็นแนวรถซิ่งอะ เสียบเอาไปหยุดร้องนะน้อง ชิบหายแล้วกูเดินชนมันก็ โอ้โหไม่ถึงเสียเลย เสียบ บูทโชว์ไป <laughs> บูททำไมก็ไม่รู้ทั้งที่แทงทีเดียวมันก็ตายได้แล้ว โอเคต้องกดช้าๆไม่เอาละผมไม่กดเร็วแล้ว อย่าให้มันลุกมันลุกได้ผมตายโอเค ถ้ามันลุกนี่ผมตายจริงนะมันลุกได้ปุ๊บมันขย้ำผมทีเดียวตายอ่ะตื้อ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  โอ้ยชนชนชนไม่เห็นไม่เห็นโทษที อืม <laughs> ไม่ต้องลุก แทงเข้าไป <laughs> บูทไม่ติด เนี่ยนะมองไปทางนู้นแหลกไว้ เป็นบ้านเหรอ พออยู่ใกล้ๆไม่เห็นแหลกเลยพออยู่ไกลๆแล้วมองมามันแหลกทำไม ชิบหายแล้วตรงเนินซะด้วย อย่าลุก มึงลุกกูตาย เฮ้ยเล็งมันดิ เอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วกูตาย
2,000 years later.
ยังไม่มาอีกเลย เฮ้ยนี่ไงมาแล้วอยู่นี่ยูโฮยูโฮ ยูโฮจะมาตายไม่อยากให้เรื่องแบบนี้เกิดด้วยเลยโอ้ย โธ่ ไปตั้งไกลงอมแล้วทีนี้ไม่รู้จะทำอะไรละชีวิตมันน่าเบื่อลงบาคาร่ากันไหมครับทุกคน นี่ทำงานดำของแท้ไม่ใช่งานดำดิทำงานเทา มาแล้วไอ้น้องคอมพิวเตอร์ที่หนูอยากได้ที่ร้านคอมนะครับมีให้เลือกทุกสเปคราคาดีแถมยังมีบริการแบบผ่อนไม่มีบัตรเครดิตก็สามารถผ่อนได้แต่ต้องมาคุยข้อตกลงเงื่อนไขกันก่อนนะและที่สำคัญบริการหลังการขายโคตรดี ก็ไปหาซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยน้องเอ้ย